สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วกับ กีฬาแบดมินตันนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนทักษะ การตีลูกดาดนะครับ การตีลูกดาดนะครับ เพื่อให้ ลูกแบดมินตันข้ามเน็ตหรือตาข่ายไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยการบังคับลูก ให้ ลูกไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วและขนานกับพื้นนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้ตั้งหลักไม่ทันในการรับลูกหรือ ให้คู่ต่อสู้ได้เล่นเร็ว ขึ้นนะครับ เราไม่รอช้านะครับ เราจะไปดูการ ฝึกกันเลยไป โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามายืดเหยียดร่างกายกันก่อนเลยนะครับ ท่าแรกครับยืนยืดขึ้นนะครับเอนตัวไปด้านหลัง กลับมานะครับ ไปด้านขวานะครับนับ10นะครับ กลับมาไปด้านซ้ายนับ10นะครับ กลับมา ลงไปข้างหน้านะครับ นับ10นะครับผม โอเคมาชมแบบการฝึกกันนะครับการฝึกนะครับจะเป็น ลูก แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์เหมือนเดิมนะครับจะเป็นการอยู่กับที่เคลื่อนที่นะครับ การอยู่กับที่นะครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ ไม้แบต ชี้ขึ้นตลอด ชี้ขึ้นบนตลอดนะครับ จะเป็น แบ็คแฮนด์นะครับ ไม่เงื้อมาข้างหลังเหมือนการสไลด์กลับหลังครับ ยืน ตีแรงๆไปข้างหน้าเพื่อส่งลูกเพิ่ม จะเห็นเท้านำเท้าตามตลอดนะครับ ตีไป ตี ฝั่งละ10นะครับ หรือจะนับรวมเป็น20เลยก็ได้นะครับ 9 20โอเค ไปดูการ เคลื่อนที่กันเลยไป ต่อมามาดูการแบบเคลื่อนที่นะครับ จะมีเท้านำเท้าตามเหมือนเดิมนะครับ เคลื่อนไปด้านขวานะครับเป็นที่เราจะไม่เงื้อ มากครับ แค่ เงื้อไปเล็กน้อยที่ ไปด้านซ้ายที่หน้ามือนะครับ ด้านขวา หลังมือ ด้านซ้าย หน้ามือนะครับ จะเห็นได้ว่าไม้แบตนะครับ จะไม่ลง จะไม่ชี้ลงพื้นจะชี้ขึ้นบนตลอดเตรียมตัว ตีนะครับ ไปด้านขวา ตี ด้านซ้าย ตีด้านขวาตี แขนที่ไม่มีอะไรทำนะครับ ยกขึ้นเพื่อ balance การทรงตัวของเรานะครับ เราจะไม่ วางลงอย่างนี้ เราจะไม่ แขนอีกข้างหนึ่งจะไม่แนบลำตัวอย่างนี้นะครับ เราจะมายกขึ้น balance ตีฝั่งขวาก็ balance ตี ตีไปเรื่อยๆนะครับ ข้างละ10ครั้งหรือจะนับรวม20ครั้งก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาดูการนำไปใช้นะครับ การตีลูกดาดนะครับผม
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the
โอเคต่อไปไปชมการเคลื่อนที่
met, your smile so bright, it made me swoon.
กันนะครับผม
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, you look.
โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับสำหรับการ ฝึกซ้อมตีลูกดาดนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะมีเท้านำเท้าตามตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเคลื่อนที่อยู่กับที่นะครับผม ปลายไม้นะปลายไม้ก็จะชี้ขึ้นบนอยู่ตลอดนะครับไม่ชี้ลงพื้นนะครับเพื่อความเตรียมพร้อมสำหรับ การเคลื่อนที่ให้กับเรานะครับผม แขนข้างที่ไม่ได้ถืออะไรจะตั้งขึ้นเพื่อความ balance ความทรงตัวของเรานะครับ ครับก็ฝากให้นักเรียนนะครับส่งงานครูนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับของเรานะครับแต่ก็ขอให้ส่งนะครับ วันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนนะครับเอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับผม